แขนงจะแซงยอดแล้วจะทำยังไง เห็นไหม แขนง จะโตกว่ายอดแล้วเห็นไหม ดูความโตความใหญ่ของแขนงเนี่ย ยาวจะแซงยอดแล้ว นี่คือยางปลูกใหม่ ใบร่วง เนื่องจาก ไม่สมบูรณ์ต้นนี้นี่ อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ มันจะเอายอดไว้ หรือว่าจะเอาแขนงไว้ไม่เป็นไรนะครับ จะเอาแขนงไว้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่าแขนงนี่ก็ ถือว่ายาวแล้ว โตแล้วนะครับ อาจจะเจริญเติบโตได้ดีกว่า ยอดเลยก็ได้ ต้นนี้ผมยังไม่ทำอะไร เดี๋ยวผมจะรอให้ใบแก่เขียวเข้มทุกแขนงก่อน ทั้งลำต้นแล้วก็ทั้งใบ เนี่ย จะดูว่ายอดนี้จะสมบูรณ์ดีไหมเนี่ยปกติยอดที่สมบูรณ์ มันจะต้องยาวกว่านี้นะครับเนี่ยถือว่ายอดนี้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บไว้ ไม่แน่ ผมอาจจะเด็ดออกเด็ดยอดทิ้งเลยเดี๋ยวผมจะเอาแขนงไว้หนึ่งกิ่งที่สมบูรณ์ ไม่แน่นะครับเนี่ยเดี๋ยวรอดู เราจะพามาดูยอดที่สมบูรณ์เป็นไงบ้างยอดนี้ถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับ ยอดที่สมบูรณ์ปกติแล้วยอดต้นนี้จะต้อง แทงมา ยาวกว่าแขนงนะครับ ประมาณศอกเลยน่าจะอยู่ประมาณนี้โดยปกติละเออ ตอนนี้มันยังต่ำเกินไปเนื่องจากไม่สมบูรณ์มีโอกาสที่จะเด็ดทิ้ง เดี๋ยวจะมาดูยอดที่สมบูรณ์เป็นยังไงบ้าง ยอดที่สมบูรณ์ก็จะแทงยาวเลยเห็นไหมเนี่ย ที่สมบูรณ์ เริ่มจากนี้เห็นไหมเป็นศอกเลยนะครับ หมายถึงว่ายอดที่สมบูรณ์ เห็นไหม เนี่ยนี่คือสมบูรณ์ละ ยอดต้องเป็นแบบนี้ต้องยาวแบบนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยยอดที่สมบูรณ์เห็นไหม ดูนะเป็นชัดเนี่ยเป็นศอกเลย แล้วต้นเมื่อกี้นี้ ยังไม่ถึงคืบเลยประมาณหนึ่งคืบ มีโอกาสที่เราจะเด็ดทิ้ง นี่ก็แล้วแต่คุณนะครับคุณจะบริหารจัดการยังไง แต่ผมมีโอกาสจะเด็ดทิ้งอยู่ยอด แล้วเวลาที่เราเอาแขนงไว้แล้วมันจะ โตให้เราไหมเดี๋ยวเข้ามาดูเลยเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ต้นเมื่อกี้นี้เราเด็ดยอดทิ้งแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ เข้ามาดูด้วยกันเลย เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าต้นที่ เห็นไหม ถ้าเราแขนงไว้ต้นที่ไม่สมบูรณ์สมมติว่าเด็ดยอดทิ้งใช่ไหม ให้เหลือแขนงเดียวที่สมบูรณ์ที่สุดเห็นไหมเนี่ย เฉียงแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวโตมาเดี๋ยวจะตรงเองเห็นไหม เดี๋ยวก็จะเริ่มตรงไปเรื่อยๆเห็นเห็นไม้นี่ไหม ฉัตรที่สองก็จะตรงเลย เหมือนกับไม้เลยไม่ต้องห่วง เฉียงแบบนี้ตรงแน่นอนเนี่ย ในกรณีที่เราจะเด็ดยอดที่ไม่สมบูรณ์ทิ้ง เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้เลยต้นนั้นนะครับ ต้นนั้นเพราะว่ายอดไม่สมบูรณ์ เนี่ยยอดที่สมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้แหละเห็นไหม เนี่ยแขนงยังไม่มาเลยเห็นไหม พอแก่แล้วก็จะยาวกว่านี้อีกเนี่ยนี่คือยอดที่สมบูรณ์เพราะฉะนั้น ต้นนี้นะครับ รอใจเย็นๆกัน เราจะเด็ดทิ้งเลยได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมยังไม่เด็ดเห็นไหมถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับ รอดูให้มันแก่เขียวเข้มกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเลือกเอานะครับจะทำแบบไหนก็ได้ จะเอาแขนงไว้หรือว่าจะเด็ดยอดทิ้ง ได้หมดนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยจะทำแบบไหนทำให้ดูให้ชม ทำได้หมด นี่คือแขนง จะแซงยอดแล้วเราควรทำยังไง